สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ คลิปนี้ก็ได้ มีความขอร้องความช่วยเหลือนะครับ จาก ยายพิการนะครับ ท่านหนึ่งครับ บอกว่าทีวีดูไม่ได้นะครับ แกก็อาศัยอยู่กับหมานะครับ หมาหนึ่งตัวแล้วก็แกแค่นั้นแหละ ผมก็ได้มีโอกาสมาดูนะครับว่า จานดาวเทียมของแกมันดูไม่ได้ ผมก็เข้ามาตรวจสอบก่อนนะ เบื้องต้นผมก็รู้แล้วแหละว่าอาการมันมาจากอะไรครับ เปิดดูแล้วไม่มีสัญญาณนะครับ ก็ไม่มีอะไรละกล่องก็ขึ้นบอกว่าไม่มีสัญญาณกล่องไม่น่ามีปัญหานะครับ พบมาข้างนอกมาดูก็จะเป็นหัว แอล เอ็น บี นะครับ ซึ่งสภาพดูในกล้องเนี้ยมันไม่ชัดแล้ว ซึ่งตามความจริงแล้วไอ้ แอล เอ็น บี ตัวเนี้ยมันกรอบแตกหมดแล้วนะครับ แล้วก็อาจจะมีสายเก่าด้วย เบื้องต้นผมอาจจะต้องหาไอ้หัว แอล เอ็น บี นะครับ มาใส่ลองให้ดูก่อนนะครับ อาจจะใช้ได้นะครับ เพราะว่าจานเจินอะไรก็ยังอยู่สภาพดีนะครับ ไม่ได้มีลมพัดนะครับ เดี๋ยวก็ต้องหาหัว แอล เอ็น บี ครับมาใส่ดูนะครับเพื่อนๆ ซึ่งแกก็ เจ้าของบ้านหลังนี้แกก็เป็นคนพิการครับไม่มีตังค์เลยเดี๋ยว ผมค่อยหาของมาให้เขาดีกว่าก็เคสนี้ก็ทำให้ฟรีนะครับ ซึ่งผมดูจากประสบการณ์แล้วนะก็จะเป็นที่สายหรือชุดหัว แอล เอ็น บี นะครับ แล้วผมก็ได้ถามยายนะครับว่ายายมีตังค์เท่าไหร่ยายก็เปิดให้ดูครับทั้งเนื้อทั้งตัวแกมีสามร้อยครับกับหมาเนี่ย นอนกับหมานะครับ แกมีตังค์อยู่สามร้อย ก็แกบอกว่า เดี๋ยวรอ เงินพิการออกก่อนเขาก็จะมาให้ผมอย่างเงี้ย ซึ่งเคสนี้นะครับ เดี๋ยวผมหาของอ่ามือสองให้แกหรือว่ามือหนึ่งไปเลยครับไม่แพงครับพอดีอ่าของในลัง อุปกรณ์ผมก็น่าจะมีอยู่เดี๋ยว อ่าคลิปหน้าเดี๋ยวค่อยไปหากันครับเคสนี้ผมก็ทำให้ฟรีแหละเพราะว่าแกบอกว่าทั้งเนื้อทั้งตัวแกมีสามร้อยแล้วก็ แกต้องบอกว่าลองเงินเดือนคนคนพิการออกเนี้ยซึ่งเล่นซะผมก็จุกเหมือนกันแล้วเนี่ยแล้วก็ฝาก เอฟ ซี นะครับฝากช่องของผมด้วยครับถูกใจสายช่างนะครับช่วงนี้คอมเมนต์ก็เยอะเหลือเกินนะครับผมก็ไม่ได้ค่อยมีเวลาทำคลิปตอบคอมเมนต์ครับวันนี้ก็ไม่มีโอกาสนะครับช่วงนี้ก็ทำงานด้วยครับก็ทำงานปั่นตังใช้หนี้บ้างอะไรประมาณเนี้ยคือรายได้น้อยนะครับไม่ได้เยอะนะครับ ช่วงนี้ แย่เหมือนกันนะครับเอาละครับเดี๋ยวกดไลค์กดแชร์กด subscribe เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าดีกว่า เดี๋ยวผมซ่อมอะไรเจออะไรกับจานดาวเทียมตัวนี้มันเสียตรงไหนเดี๋ยวค่อยรู้กันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ